สิ่งแรกที่เราจะทำ
ตำแหน่งเนี่ยตามกันมาเรื่อยๆ
มานั่งเรียนตามอาคารที่
เป็น
ชั่วคราว
รปภ ให้ก็ที่เราอยู่ แล้วเราไก่ตื่นเที่ยง แล้วเราก็อยากจะรู้
พอมืดเนี่ยคนเดินกลับมาบอกไม่มีการยิงกันที่สนามหลวงแล้วเราก็เฉยๆเพราะคนตั้งแสนจะมาโดนเขาได้ยังไงล่ะ
ท่านอยู่พัทยาค่ะ พักอยู่ที่บ้านที่พัทยา พอทราบข่าวท่านก็รีบกลับมา แล้วท่านก็ไม่รู้เรื่องว่ามันมีอะไรกัน มันก็กลับมา แล้วก็มาประชุมอะไรต่ออะไรกัน ก็หลังนั้นก็อยู่ ในกองบัญชาการอะไรนั่นนะซึ่ง ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามีการพูดอะไรกันบ้างในนั้น
บ่ายวันเสาร์ที่ 6 ตุลาคม นายตำรวจระดับผู้บังคับการหลายนาย อำนวยการให้ตำรวจนอกเครื่องแบบจับกลุ่มกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญจำนวน 11 คน ขณะกำลังแจกใบปลิวและหนังสือเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่บริเวณตลาดประตูน้ำ ผลการตรวจค้นที่พักและโรงพิมพ์ไม่พบหลักฐานความผิด จึงแจ้งเพียงข้อหามั่วสุมทางการเมืองเกิน 5 คนในระหว่างประกาศใช้กฎอัยการศึก ค่ำวันเดียวกันนั้น รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษ และผู้บังคับการตำรวจสันติบาลให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่สอบถามถึงผู้สั่งอนุมัติจับกุมว่า เป็นเรื่องของตำรวจท้องที่เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
เขายังไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร ก็ไม่ใช่อำนาจของท่านไอ้นี่ส่วนว่าใครสั่งนี่ผมไม่ได้ ผมไม่ทราบนะครับไอ้นี่ไม่ทราบจริงๆ
ย้อนหลังไปในสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ รัฐบาลคณะรัฐประหารได้จัดให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้น
เขาไอ้สภาร่างรัฐธรรมนูญมันต้องมีหน้าที่ออกกฎหมายด้วยเนี่ย มันก็ไอ้ร่างรัฐธรรมนูญก็คงจะนัดอาทิตย์ละครั้ง มันก็ไม่เสร็จกันสักทีมันก็ระเหยแล้วไม่มีการเร่งรีบอะไรก็ระเหยมาจนกระทั่งปี 2511 นะฮะคุณทวีบุญญาเกตได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ แล้วท่านก็คิดว่าเอ๊ะมันยืดยาวยืดเยื้อเกินขนาด ท่านก็เร่งรัดนะ ก็เสร็จนะภายในไม่กี่เดือนนะเสร็จ
<laughs>
พุทธศักราช 2512 จอมพลถนอมกิติขจร จัดให้มีการเลือกตั้งขึ้นหลังจากว่างเว้นมานานถึง 12 ปี
คือเราเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นรัฐบาล เผด็จการมาตลอดเลยคือถ้าตราบใดที่ยังเป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีเลือกตั้งก็คือเป็นเผด็จการท่านก็ไม่ได้ต้องการจะเป็นอย่างนั้น ก็จึงได้ทำให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
จอมพลถนอมเนี่ยจะมาประชุมสภาเนี่ยเกือบทุกครั้ง นะแล้วครม.เนี่ยจะฟังมากสสพูดอะไรได้ฟังนะฮะ ขณะเข้ามาจากเผด็จการนะ แล้วหลายเรื่องเขาติดตามเรื่องที่สสพูดแต่บังเอิญเนี่ยนะ ความที่เขามีอำนาจหมักหมมมานานเนี่ยนะครับ มันก็มีจุดบกพร่องเยอะแยะ ซึ่งผู้แทนทุบตรงไหนเนี่ยก็เป็นเจ็บจี้ตรงไหนเนี่ยก็เป็นรูนะฮะ ช้ำไม่หมดนะฮะ เขาก็เลย กลัวสภามาก แต่ก็ให้ความสำคัญ นะฮะ
ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยนะ ที่ออกมาเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าจะดีนะ ปรากฏว่ามันมีปัญหาสสก็ฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่สสก็พรรคของรัฐบาลเองรัฐบาลก็ตั้งพรรคก็เรียกสหประชาไทย
ผู้แทนพรรครัฐบาลตอนนั้น ก็คงถือว่า เลือกตั้งมาได้แล้วที่ท่านได้เป็นรัฐบาลนี่ก็เพราะว่ามีจำนวนผู้แทนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆที่เขาอยากจะทำกัน
เข้าสภาจะลงมติกันทีนี่ต้อง ปิดประตูนะต้องสภาที่นั่งอนันต์นะสภาสมัยก่อนเนี่ย แล้วคนปิดประตูสมัยก่อนคือพลเอกกฤษนะ เป็นพลที่กระเป๋านะ จ่ายอะ จ่ายเงินนะ
จ่ายเงินเพื่อ
เพื่อให้มึงกลับเข้าไปอย่าทำให้สภาล่มนะ ยกมือด้วยนะ
ก็พอดีมีการพิจารณางบประมาณแผ่นดินสสแกก็อภิปรายไม่เป็นไร แต่ว่าแกไม่ยอมปิดอภิปราย เอาแกสิฮะ ไอ้รัฐบาลก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> มันก็งบประมาณแผ่นดินก็ออกไม่ได้เวลามันก็จะหมดอยู่แล้วนะ
ไปสภาเนี่ยก็สอบตกนะฮะโดนข้อสอบหนักๆแล้วมาอยู่ในหมู่ครม.เนี่ยนะพวกเดียวกันเองเนี่ยคนเก่งๆเช่นถนัดคอมันชนะอัฏฐากรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ขัดกันอย่างแรงในนั้นนะ เขาก็ปวดหัวของเขานะผมว่านะ เคยอยู่แบบมีอำนาจเบ็ดเสร็จถ้าเคยพอมาอยู่ในท่ามกลางการถกเถียงการโต้แย้งนะเขาคงทนไม่ไหวผมว่านะก็เลยปฏิวัติ
รองศาสตราจารย์ดร.กุลดา เกตบุญชู นักวิชาการอิสระ เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการรัฐประหารตัวเอง ด้วยเหตุผลว่ากระทบถึงนโยบายของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่สำคัญก็คือว่าต้องเข้าใจว่าสหรัฐเนี่ยไป ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลสร้าง กองกำลังที่จะไปทำการรบ ในประเทศลาว นะฮะมีชื่อว่าเขาเรียกสั้นๆว่า SGU Special Guerrilla Units นะฮะตอนนี้มาจากไหน คนเหล่านี้ก็จะถูกฝึกโดยฝ่ายไทยนะฮะภายใต้การ ดูแลของ เข้าใจว่าเป็นพลโทวิทูลยศวัสดิ์ที่เรียกกันว่าเทพ333นะฮะเงินทั้งหมดมาจาก CIA
เมื่อสหรัฐอเมริกาต้องการเพิ่มจำนวนคนเข้าไปปฏิบัติการในประเทศลาว จึงมอบเงินสนับสนุนให้รัฐบาลไทยในรูปของงบประมาณเพื่อพัฒนาประเทศ
รัฐสภาจะต้อง ให้การ <coughs> อนุมัติ นะคะแล้วรัฐสภาก็ ล่าช้าในเรื่องนี้และในที่สุดก็เลยทำให้ สหรัฐก็ทั้งผู้นำไทยทั้งสหรัฐก็คงจะ ทนไม่ได้กับระบบรัฐสภาของเรานะก็เกิดการ <coughs> รัฐประหารจอมพลถนอมลุกขึ้นรัฐประหารตัวเองในปลายปี 1971 2514
วันที่ 9 มีนาคม ปี 2515 อดีตสมาชิกผู้แทนราษฎร 3 คน ตัดสินใจฟ้องร้องคณะปฏิวัติ
เขายึดอำนาจเนี่ยมันทำให้ประชาชนเสียหายใช่ไหมฮะ แล้วถามว่าแล้วเราจะอยู่เฉยๆได้ยังไง นะฮะ และคำว่าต่อสู้ประชาชนมันคืออะไร
วันรุ่งขึ้น 3 ผู้แทนราษฎรเข้ายื่นฟ้องคณะปฏิวัติต่อศาลอาญาข้อหาเป็นกบฏล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511
เขาก็เลยจับเราวันนั้นเลยนะฮะ ผมกับเพื่อน3คนด้วยกันก็มีคุณ บุญเกิดหิรัญยคำสสชัยภูมิคุณอนันต์ภักดิ์ประภัยสสพิษณุโลกนะครับเอามาเทป7มาก็เอาผมไปติดคุก10 ปี นะแล้วก็เพื่อนร่วม อุดมการณ์ด้วยกันคนละ7 ปี
หลังจากประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองฉบับชั่วคราว รัฐบาลคณะปฏิวัติได้จัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้ง
ก็กลับไปใหม่กลับไปแบบเดิมอีก เขาก็ตั้งฮะรู้สึกจะให้จอมพลประภาสจารุเสถียรเป็นประธาน
กำลังร่างอยู่ กำลังร่างอยู่ท่านจอมพลแต่เห็นด้วยบอกว่าต้องทำรัฐธรรมนูญให้มันเสร็จตัวเร็ว แล้วให้มันมีการ เลือกตั้ง
ไอ้กรรมการนี่ก็ ยังไม่ทันจะตั้งท่าตั้งทาง ว่าจะทำอะไร ไอ้ทางฝ่ายนี้ก็บอกว่าไหนจะร่างรัฐธรรมนูญมันไม่รีบเอาออกมาเสียเพราะยกเลิกอันเก่า นะมันก็ไม่ทันการนะพูด สร้างยังไง มันยังไม่มีหลักการที่ยอมรับ
วันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นสำนักงานทนายความของนายไขแสงสุขใส เมื่อพบเอกสารและหนังสือเกี่ยวกับสังคมนิยม ซึ่งนายปรีดีบุญซื่อ นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอยืมจากห้องสมุดของมหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเพิ่มข้อหาความผิดในลักษณะกบฏต่อราชอาณาจักรตามกฎหมายอาญามาตรา 116
คนไทยรุ่นนั้นเขาอยากจะรู้ทำไมต้องต่อต้านคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์คืออะไร มันมีผลกระทบด้านกลับ ไปปิดบังเขามากเขายิ่งอยากใฝ่รู้มากขึ้น
ตอนนั้นไอ้ความรู้สึกแอนตี้อเมริกันมันก็มาแล้วล่ะเพราะไอ้ฐานทัพมันทำให้เราบั่นทอนความรู้สึกที่ดีใช่ไหม แล้ว ส่วนหนึ่งก็ผมก็ว่าตอนนั้นน่ะมีอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาแล้วในหมู่นักศึกษา บางคน แต่ก็ไม่ได้เข้ามาแบบประเภทล้างสมองอะไรนะก็คือตอนนี้เรามีทางเลือกอะ
วันเดียวกันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมนายก้องเกียรติคงคาเพราะเชื่อว่าเป็นสมาชิกจัดตั้งจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่แทรกซึมเข้ามาในหมู่นักศึกษา
มันมีอยู่ไอ้ตรงนั้นเราต้องรับว่ามันห้อยตรงเตงอยู่ตรงนั้นไอ้คอมมิวนิสต์เนี่ยมันทำให้อะไร ไอ้ที่มันยากมันยากขึ้นไปอีกเพราะมันมีไอ้โรค พิเศษห้อยอยู่ติดเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างว่างั้น มันก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อพุทธศักราช 2485 จนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศมหาอำนาจแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือเสรีนิยม นำโดยสหรัฐอเมริกา และสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตและสาธารณรัฐประชาชนจีน
คนจีนลูกหลานจีนที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ย มันถูกแทรกแซงมันมีสองสายแทรกหนึ่งพรรคก๊กมินตั๋งพรรคหนึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเข้ามาแทรก กลัวจีนมากกว่าเพราะคนจีนอยู่เมืองไทยแยะคุณรู้ป่ะผมนี่เป็นเหยื่อ ไม่มีสิทธิ์เรียนโรงเรียนไทยเพราะเป็นเชื้อจีน แล้วก็เขาก็กลัวว่า พวกครูจีนที่มาสอนคนจีนที่มาสอนภาษาจีนในเมืองไทยส่วนหนึ่งก็เป็นสายของพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนมาสอนอีก เขากลัว
วันนี้ไม่เห็นแล้วเพราะมันหายไปแล้วคอมมิวนิสต์ไม่มีแล้วใช่ไหมแต่ว่ายุคโน้นเนี่ยเมื่อ50 ปีที่แล้วเนี่ย มันมี
รัฐบาลไทยตั้งแต่ยุคจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นต้นมา เลือกเส้นทางทุนนิยมภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา
ก็มันก็จะสมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ คือสหรัฐก็พร้อมที่จะจ่าย เพื่อจะซื้อความร่วมมือนะคะแล้วในขณะเดียวกัน รัฐบาลไทยก็บอกกับตัวเองว่าไอ้ความร่วมมือเนี้ยมันก็ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการที่จะ ปกป้อง อะไรฮะ ภัยคอมมิวนิสต์ที่กำลังจะมาคุกคามประเทศไทยด้วย
ในปี 2494 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย หรือ พคท.เริ่มใช้แนวทางการปฏิวัติ สนับสนุนวิธีการรุนแรงและสงครามยืดเยื้อ จนถึงขั้นจับอาวุธขึ้นสู้กับภาครัฐในปี 2508
ลูกน้องผม ที่เป็นพนักงานพิทักษ์ สัตว์ป่าพิทักษ์อุทยานนะ ถูกพกคยิงตายไปหลายคน เพราะว่าไปจับพวกชาวบ้าน ที่ ถางป่า ทำไร่ เผาป่าอะไรนะไปจับ ก็โดนเยอะ มีรายชื่อ ผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นพวกอนุรักษ์สัตว์ป่าและอุทยานเนี่ยนะ ระดับชั้นผู้น้อยนะ เยอะ
ปี 2512 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ขยายกองกำลังติดอาวุธและกระจายฐานที่มั่นก่อการร้ายทั่วประเทศโดยประกาศจัดตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ใช้ยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมือง
มีโจมตีเจ้าหน้าที่แบบปักใต้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเสียงปักกิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ก็จะประกาศว่าวันนี้หน่วยปลดปล่อยประชาชนเนี่ย ได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ที่นั่นได้บุกโรงพักนี่อะไรต่างๆนะเขาจะเป็นชัยชนะเขาตลอดเมืองไทยเนี่ยมันมี71จังหวัดตอนนั้นนะมันเหลือแค่17จังหวัดที่ไม่เป็นสีชมพูนะนอกนั้นผู้ก่อการร้ายมัน ยึดเกือบหมดละ
ใครจะบอกว่าไอ้ปัญหาคอมมิวนิสต์นี่อย่าไป ส่งเสริมมันอย่าไปยุ่งกับมันอะไรก็สุดแล้วแต่ถ้าเห็นอย่างนั้นแต่ว่าไอ้คนที่เขารับผิดชอบบ้านเมืองเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เห็นอย่างนั้นเขาเห็นว่ามันเป็นอันตราย ต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ควบคู่กับการใช้กำลังอาวุธคือสงครามโฆษณาชวนเชื่อทางวิทยุคลื่นสั้นจากจีนตอนใต้และลาว โจมตีรัฐบาลไทยว่าเป็นสมุนรับใช้จักรวรรดินิยมอเมริกา กับสื่อของภาครัฐ
รู้สึกรัฐบาลเขาสตริกมากและทีวีโดยเฉพาะทีวีทหารเขาก็มีหน้าที่หลักการก็คือทำให้ประชาชนเข้าใจทหาร นะ และรักทหารแต่ว่า ส่วนหนึ่งจะเป็นอย่างนี้หนักก็น่าเกลียดก็มีละครบ้างมีฉายหนังบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปข่าวมีเฉพาะตอนกลางคืน ทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็จะมี สี่มุมเมืองนี่รู้สึกจะเป็นคนพูดนี่จาก วิทยุทหารอากาศถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วพ่อผมก็จะเปิดทุกเช้าพ่อผมก็เป็นคนชอบสนใจการเมืองแล้วเช้าก็จะเปิดละ6 โมงเช้าเราก็ได้ตื่นแล้วรับรองดังทั้งบ้าน
ก่อนฉายหนังกลางแปลงหรืออะไรต้องมีหนังเกี่ยวกับอเมริกันนะเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีเคนเนดีประธานาธิบดีเคนเนดีอะไรเงี้ยคือเป็นหนังที่โปรโมทหนังสือเสรีภาพ เคยได้ยินไหม
เคนเนดีผมว่า เป็นภาพพจน์ที่ดีที่ชูทำให้คนไทยเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีกับอเมริกันนะฮะ ในสายตาแล้วก็ เหมือนกับแหมมันทำทุกอย่างก็เนียบไปหมดเลย ใครๆก็อยากจะเป็นแบบเคนเนดี
ถ้าเราไม่ได้สหรัฐตรงนั้นเนี่ย เมืองไทยก็เป็นคอมมิวนิสต์ถูกไหม มันก็มาหมดแล้วโดมิโนหมดแล้วถูกไหม ไอ้นี่ก็คือเราต้องยอมรับว่านี่คือส่วนดีของเขา
เมื่อเกิดสงครามเวียดนามในปี 2497 ความร่วมมือระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นยินยอมให้เข้ามาตั้งฐานทัพภายในประเทศ
เด็กลูกผสมมากเหลือเกินในยุคนั้นนะเป็นเบบี้บูมเลยคือทหารที่มาอยู่มันเป็นหมื่นเป็นแสนเวียนไปเวียนมามาได้ ภรรยาคนไทยบ้างได้จริงบ้างได้ชั่วคราวได้ถาวรแล้วแต่การเงินการทองก็สะพัดสะพรั่งมีบาร์มีผับ ไม่มีสมัยนั้นในคลับมี ที่เที่ยวที่กินอะไรต่างๆมากมาย เงินคล่องแคล่วเงินสะพัดรุนแรง
เดือนมกราคมปี 2516 สงครามเวียดนามใกล้จะสิ้นสุดลง เมื่อมีการลงนามในสนธิสัญญาปารีสระหว่างสหรัฐอเมริกาและเวียดนาม
เราก็ยังมีข้อตกลงกับสหรัฐซึ่งเป็นข้อตกลงทางวาจาว่า เราจะยอมให้กองกำลังทางอากาศของสหรัฐเนี่ยที่จะย้ายออกจากเวียดนามใต้เนี่ย มาตั้งอยู่ที่นครพนม เพื่อที่ว่า หลังจากที่มีการเซ็นสัญญาสงบศึกแล้ว แล้วก็ เวียดนามเหนือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลง สหรัฐก็จะสามารถปฏิบัติการได้ โดยทันทีโดยใช้กองกำลังที่นครพนม
วันที่ 8 ตุลาคม ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลออกหมายจับนายไขแสงสุขใส ในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
ไขแสงนี่แหละหนุนใบรายงานผมตลอด
อ๋อตอนอยู่ในคุกเหรอคะ
ใช่ เขาไปเยี่ยมผมเกือบทุกอาทิตย์
อ๋อเขาไปเล่าว่าไงบ้างอะคะ
เขาบอกเฮ้ยตอนนี้กำลังจะที่นู่นแล้วตรงนี้กำลังจะมารวมแล้วอะไรต่างๆคุณไทยคุณใจเย็นไงคุณต้องได้ออกก่อนแน่อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
หลังจากรับฟังรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ จอมพลประภาสได้แถลงแก่สื่อมวลชนถึงเหตุผลที่จับกุมว่าไม่ได้เป็นการเรียกร้องรัฐธรรมนูญเพราะมีแผนการต่อเนื่องเป็นขั้นๆที่เชื่อได้ว่าต้องการล้มล้างรัฐบาล ทั้งย้ำว่าการร่างรัฐธรรมนูญจะแล้วเสร็จภายใน3 ปีแน่นอน บ่าย 3 โมง จอมพลประภาสเรียกประชุมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กระทรวงมหาดไทยและกรมตำรวจ เพื่อชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าการแสดงออกทางความคิดทางการเมืองของประชาชนเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มีมูลเหตุจูงใจมาจากพวกคอมมิวนิสต์
พูดตรงๆก็คือว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยมีอิทธิพลน้อยมาก ต่อขบวนการนักศึกษา เพราะว่าเขาอยู่แต่ในต่างจังหวัดเขาอยู่ในชนบทแล้วก็ไม่มีใครบอกว่าฉันเป็นพรรคคอมมิวนิสต์
ก็ส่วนมากก็เป็นหนุ่มๆแบบนักศึกษาแบบนั้นเลย ก็ คนหนุ่มคนสาวเยอะนะเข้าไปอยู่ตอนนั้น <laughs> ผมไม่รู้จักก็แต่ก็เคยเจอผมชอบเดินป่าแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผม แต่ผมก็ไม่ได้เป็นแนวร่วมกันนะ
รายงานข่าวจากที่ประชุมสรุปว่า รัฐบาลจะเร่งรัดสอบสวนพยานหลักฐานและจะเปิดเผยโดยเร็วที่สุดแต่การรอมชอมอย่างที่เกิดขึ้นกับการเดินขบวนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เป็นวิธีการที่ใช้ไม่ได้ผล จึงจำเป็นจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งเชื่อว่าคงต้องเสียนิสิตนักศึกษาไปราว 2% จากแสนคน แต่จำต้องเสียสละเพื่อความอยู่รอดของบ้านเมือง
ก็ทางการเมืองทางอะไรต่างก็รู้ เรื่องที่ไม่จริงยังมาพูดกันได้ แต่ว่าเท่าที่ผมรู้ผมยืนยันนะฮะผมไม่เคยได้ยินนี่พูดจริงๆแต่สำหรับผมไม่เคยได้ยินเลย มีแต่ท่านเพียงแต่บอกว่า กระแสประชาธิปไตย มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องถูกไหมครับต้องเป็นไปตามนั้น
ผมว่ามันไปเอาคำพูดของเติ้งเสี่ยวผิงมาพูดมากกว่า <coughs> เติ้งเสี่ยวผิงบอกว่าฆ่าคนจีนสัก2 ล้านคนยังเหลือตั้ง1,000 กว่าล้าน
ย้อนหลังไปในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกันนั้น นักศึกษารามคำแหงโดยการสนับสนุนของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เดินขบวนขับไล่ดร.ศักดิ์ ผาสุกนิรันดร์ กรณีลบชื่อนักศึกษารามคำแหง 9 คน ออกจากการเป็นนักศึกษา สาเหตุมาจากเนื้อหาตอนหนึ่งในหนังสือมหาวิทยาลัยที่ไม่มีคำตอบ ที่นักศึกษาจัดทำขึ้น มีบทความล้อเลียนการต่ออายุราชการของจอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียร
จริงๆแล้วท่านไม่ได้อยากจะต่ออายุราชการเลยนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยนายทหารที่เป็นระดับรองๆลงมาหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าท่านคงไม่ยอมรับกันเองว่าเมื่อคุณพ่อไปแล้วเนี่ยใครจะได้ขึ้นมาแทนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดในฐานะที่เป็นลูกสาวนะคะแต่ว่านั่นคือสิ่งที่เห็น อยู่ที่บ้านเนี่ยได้เห็นก็ ท่านเหล่านี้ก็มาเนี่ยแล้วก็บอกว่าขออย่าเพิ่งก็ขอให้ท่านต่ออายุอีกปีหนึ่ง ไปก่อน แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งจาก14มา15เป็น16
เมื่อเราพูดถึงผู้นำตอนนั้นเราก็พูดถึงคณะทหารที่ ทำงานหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นฐานอำนาจของจอมพลสฤษดิ์มาก่อนนะแล้วพวกนี้ก็อยู่ในอำนาจมาช้านานแต่ว่าไอ้โครงสร้างอำนาจเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง มากนัก
เท่าที่ผมทราบในจอมพลถนอมท่านก็จะลาออกมาก็หลายหน แต่ว่า ก็ พรรคพวก ก็บอกคุณยังออกไม่ได้หรอกหรือท่านยังออกไม่ได้ จนกว่าเราจะได้อะไรอะไรเรียบร้อยแล้วถึงออกได้ออกแต่ว่ายังออกไม่ได้ตอนนี้ต้องคาไว้ก่อนรักษาความ เรียบร้อย
แต่ตรงนี้อาจจะไม่มีความ สำคัญมากกับการต่ออายุของพลเอกประภาสนะฮะซึ่งในการต่ออายุตรงนั้นก็เลยได้ ตำแหน่งจอมพลขึ้นมาด้วยมันก็หมายถึงว่าไอ้คนที่อยู่รอบๆเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เลื่อน ตำแหน่งขึ้นมาแล้วมันก็เป็นจุดที่นำมาสู่ความไม่พอใจ ในระหว่างกลุ่มผู้นำนะคะนี้มันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ใครฮะคุณ ณรงค์กิติขจรเนี่ยก็มาเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการปราบคอร์รัปชันนะคะแล้วว่าในการปราบคอร์รัปชันนี่มันก็มีโอกาสที่จะไปกระทบกระเทือนผลประโยชน์ของ ผู้นำคนต่างๆด้วยนะคะมันก็จะมีสองประเด็นนี้ที่ทำให้เกิดความไม่พอใจ
ที่กตป.เนี่ยมันจะมีเอกสารและหลักฐานของ ผู้ใหญ่หลายๆท่านอยู่ที่นั่น ซึ่งท่านก็ทราบ นะฮะ ก็คงไม่อยากให้กตป.อยู่แล้วล่ะ <laughs> ตอนนั้น
แล้วก็ <coughs> สักช่วงก่อนเหตุการณ์ 14 ตุลา1 ปีนี้มันก็มีคำถามมากเลยว่า จอมพลถนอมจะลาออกจาก ตำแหน่งไหมใครจะขึ้นมาดูเหมือนจะเป็น พลเอกประภาส
คนกลัวท่านจะเป็นนายก เข้าใจนะ คนกลัวคิดว่าท่านจะอยู่ในอำนาจไปต่างๆท่านก็บอกผม เราก็อย่าไปโกรธเขาเลย เราก็ทำไป วันหนึ่งเขาก็รู้เองว่าเรา คิดยังไงเราทำยังไง
จอมพลถนอมเองเนี่ยโดยบุคคลนะฮะเป็นอะไรต่ออะไรหมดแล้วพอแล้วไม่ได้ต้องการแล้วจอมพลถนอมไม่ใช่เป็นคนโลภโมโทสันอะไรไม่ใช่เป็นคนสมถะเป็นคนดีๆธรรมดาเนี่ย
ท่านเป็นคน เรียบร้อย เป็นคนดี ในสายตาผมนะส่วนตัวเป็นคนดี
ผมก็ดูว่า ถ้ามีคนซื่อแต่ว่าบังเอิญท่านตกอยู่ภายใต้บริวารที่อาจจะนำไปสู่ความเสื่อมแล้วนะฮะแต่ไปทำมาหากินไปเล่นพวกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ส่วนณรงค์หรือเล็กเนี่ย เป็นคนที่รักเพื่อนรักจริง มึงผิดกูก็ช่วย นี่คือณรงค์
เป็นทหารอยู่ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ นะแต่พอมีประวัติแล้วก็ขึงขังออกมาเงี้ย ก็ทำตัวเป็นคุณนึกถึงคนที่เป็นเผด็จการเนี่ยเขาลักษณะแบบเป็นเผด็จการนะฮะคนก็เลยรังเกียจ มองว่าเป็นตัวอันตราย
ส่วนจอมพลประภาสนั้น ผมไม่สนิทเท่าไหร่ แต่เป็นคนโผงผาง โฉงชาง
โผงผางคำว่าโผงผางก็คือหมายความว่า ถ้ามีปัญหามีเรื่องเกี่ยวกับงานเนี่ยท่านกล้าตัดสินใจ
ก็เผอิญมาเป็นเกี่ยวดองกัน คือพี่ชายเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของจอมพลประภาส ก็เท่านั้น
บ่ายวันอังคารที่ 9 ตุลาคม นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ใช้มาตรา 17 กับผู้ที่ถูกจับกุม อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 17 แห่งธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช 2515 นายกรัฐมนตรีโดยมติคณะรัฐมนตรีจึงมีคำสั่งให้ควบคุมนายไขแสงสุขใสผู้ต้องหากับพวก ครบกำหนดควบคุมตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้น ผู้ต้องหาคนใด หากอธิบดีกรมตำรวจเห็นว่ายังไม่ควรมีความผิด ก็ให้มีอำนาจสั่งปล่อยพ้นการควบคุมไปได้
ความเชื่อของผมก็คิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะต้อง ปล่อยตัวไม่มีอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของการเมือง นะฮะการเมืองก็คงแก้โดยการเมือง